โย ยศวดีเปิดใจความรู้สึกหลังรักษาโควิดคืนสุดท้าย ยันไม่มีสิทธิพิเศษดาราได้เตียง โยเปิดใจความรู้สึกหลังพักรักษาตัวจากการติดโควิดเป็นคืนสุดท้าย รับแอบใจหาย พร้อมแจงดราม่าดาราได้สิทธิพิเศษได้เตียงรักษาก่อน ร่ำไห้ขอบคุณหมอและพยาบาลทำเอานักแสดงสาวโย ยศวดี ดีใจจนยิ้มไม่หุบ เพราะเธอเผยข่าวดีจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว หลังจากพักรักษาตัวจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ล่าสุดโยเปิดใจว่าเธอตื่นเต้นมากที่อัดคลิปวิดีโอนี้ เพราะพรุ่งนี้เช้าคือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน จะได้กลับบ้านแล้ว โดยความรู้สึกที่ได้นอนโรงพยาบาลคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย บอกไม่ถูก เพราะตลอดระยะเวลา สิบสี่ วัน สิบสาม คืน ที่ได้อยู่โรงพยาบาลนานพอสมควร จึงรู้สึกแอบใจหายสำหรับตัวโยแล้วตั้งแต่วันแรกที่ทราบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่สุด และสิ่งแรกที่คิดก่อนก็คือครอบครัว จากนั้นจึงรีบติดต่อทางโรงพยาบาลรามคำแหงที่ได้มาตรวจหาเชื้อโควิดก่อนหน้านี้ โดยทางโรงพยาบาลได้รับผิดชอบในการจัดหาเตียง และทำการรักษาให้กับโย ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้รับสิทธิพิเศษในฐานะดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงที่ได้รับเตียงรักษาก่อนแต่โยอาจจะโชคดีที่ช่วงระบาดของเชื้อโควิดยังไม่เยอะ ถ้าหากโยได้รับสิทธิพิเศษจริงๆ พี่สาวและครอบครัวของโยคงไม่ต้องนอนรอเตียงผู้ป่วยมานานถึง ห้า วัน หลังจากทราบผลว่าติดโควิด สิบเก้า อีกทั้งพี่สาวของโยก็ได้เตียงคนละโรงพยาบาลกับโย ยอมรับว่าทุกครั้งที่ฟังเรื่องดราม่าสิทธิพิเศษของดารา ก็เจ็บปวดแทนคุณหมอและคุณพยาบาลที่โดนต่อว่ามาโดยตลอดส่วนอาการของโยนั้นโชคดีที่เชื้อไม่ลงปอดเหมือนพี่สาว อาจจะมีแค่ สามถึงสี่ วันแรกที่ติดเชื้อโควิด รู้สึกไม่สบายตัวและมีอาการต่างๆ ยอมรับตอนนี้น้ำหนักตัวน่าจะลงไปหลายกิโลกรัม เพราะกินอะไรไม่อร่อย จึงไม่อยากทานอาหาร พร้อมกันนี้โยกราบขอบพระคุณคุณหมอและพยาบาลทุกท่านที่ดูแลเป็นอย่างดี รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆและแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจให้แม้ว่าตอนนี้โยจะอยู่ในภาวะของช่วงที่มีปัญหาชีวิตและเรื่องหัวใจตามที่ทุกคนเห็นในข่าวในโซเชียล และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยโควิดทุกท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด